สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวพม่าด้วยกันนะคะ อันนี้ก็เป็นทริปการเดินทางไปพม่าครั้งแรกของเรานะคะ ตั้งใจจะไปปฏิบัติธรรมไปทำบุญด้วย แล้วก็ได้ท่องเที่ยวบ้างเล็กน้อยนะคะ สายการบินที่เราไปกันนะคะ ก็คือ Myanmar Airlines นะคะ ซึ่งก็ขึ้นที่เกต อี หก ที่สุวรรณภูมินะคะก็มาโดย เอ่อ เดินทางโดย Airport Link ค่ะ จากพญาไทมาลงที่สนามบินสุวรรณภูมิชั้น จี นะคะ แล้วก็ขึ้นลิฟต์ไปหรือขึ้นบันไดเลื่อนไปที่ชั้น สี่ นะคะ แล้วก็เช็คอินขึ้นเครื่องนะคะ สะดวกสบายมากในการที่จะเดินทางมาสุวรรณภูมิด้วย Airport Link นะคะ ทริปของเราเนี่ยมีทั้งหมดประมาณ สามร้อย กว่าคนนะคะ วันนี้เป็นกลุ่ม กลุ่ม เอ่อ ที่เดินทาง สิบสามถึงสิบห้า ตุลาคม มันมีกลุ่มอื่นด้วยที่เขาเดินทาง สิบสองถึงสิบหก แล้วสุดท้ายเราจะไปรวมกันที่พม่าค่ะ กลุ่มเราเครื่องออก สิบโมงสี่สิบ นะคะ ก็ไม่เลทเลยนะคะ แล้วก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆ ก็จะไปถึงย่างกุ้งนะคะ เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งเวลาของพม่านี้ช้ากว่าเราครึ่งชั่วโมงนะคะ ช่วงที่เราเดินทางนี้ตุลาคมเป็นฤดูฝนนะคะ เดี๋ยวก็จะมาดูกันค่ะว่าฝนตกไหม อุณหภูมิก็เย็นๆสบายๆนะคะ บนเครื่องมีของว่างให้เป็นแซนด์วิชกับขนมหวานนะคะ ส่วนกาแฟหรือน้ำอัดลมหรือน้ำผลไม้ก็เลือกดื่มได้ค่ะ ภาพที่เห็นนี้คือเนิ่นฟ้าของพม่าแล้วนะคะ อันนี้ตัดตอนมาถึงพม่าแล้วนะคะ มองไปข้างล่างก็เป็นทะเลนะคะ ก็ดูไม่ ไม่ลึกมากเห็นเหมือนมีทรายตื้นๆอยู่นะคะ อันนี้เครื่องบินกำลังเตรียม landing นะคะ มองลงมาจากเครื่องบินก็เห็นประเทศเขามีแหล่งน้ำอยู่เยอะนะคะมองลงไปเห็นแม่น้ำสาขาย่อยๆนะคะ ของแม่น้ำย่างกุ้ง เอ่อ มีชื่อว่าแม่น้ำเหลียง เป็นแม่น้ำที่ เอ่อ มาจากทางเหนือของพม่านะคะ แล้วก็มารวม รวมกับแม่น้ำย่างกุ้ง ก็อยู่ใกล้ๆกับสนามบินย่างกุ้งอะค่ะ ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ ก้อนเมฆก็สวยงามดีนะคะ เครื่องบินก็ลดระดับลงแล้วนะคะ ก็เรียกว่าเป็นไฟล์ที่มีคนไทยมา เต็มลำอะค่ะ คนไทยมาเที่ยวพม่ากันก็พอสมควรนะคะ แต่จริงๆแล้วประเทศเขาก็ยังไม่ได้ไปได้ทุกที่นะคะ เพราะเห็นไกด์บอกว่า เอ่อ มันดาเลย์นี่ยังไม่น่าเข้าไปนะคะ เอ่อ ย่างกุ้งพอได้อยู่ค่ะ ก็ยังไม่ได้ว่าปลอดภัยทุกที่นะคะ เอ่อ เวลาเราผ่านด่านก็จะมีทหารมาตรวจหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ห้ามถ่ายรูปนะคะ
ကျေးဇူးပြုနာဆင်ပါရှင်။ကျမတို့လေယာဉ်သည်ယခုရန်ကုန်ပြည်ပြည်ဆိုင်ရာလေဆိပ်သို့ဆင်းသက်ခဲ့ပြီးဖြစ်ပါတယ်ရှင်။ဒေသစံတော်ချိန်မှာနံနက်ခင်းဆယ့်တစ်နာရီနှစ်ဆယ့်ငါးမိနစ်ဖြစ်ပြီးပြင်ပအပူချိန်မှာသုံးဆယ့်တစ်ဒီဂရီဆဲလ်စီယပ်ဖြစ်ပါတယ်။ထိုင်ခုံခါးပတ်ပိတ်ရန်ချက်ပြမီပိတ်သည့်ထိခရီးသည်များအားလုံးမိမိနေရာတွင်သာကျေးဇူးပြုထိုင်နေပေးပါရန်နှင့်ပစ္စည်းများထားသို့ရန်ကံများကိုဖွင့်သောအခါပစ္စည်းများပြုတ်ကျလာနိုင်သည့်အတွက်သတိပြုကြစေလိုပါ။
สนามบินเขาก็ดูใหญ่ดีนะคะ ก็ดูมาตรฐานดีนะคะ ก็คล้ายๆเราแหละค่ะ อันนี้ก็พากันเดินไปเพื่อเข้า Immigration นะคะ เราก็เป็นกรุ๊ปใส่ชุดขาวนะคะ ก็เขาบังคับให้ใส่ชุดขาวทั้ง สาม วันนะคะ อันนี้ก็เป็นไม่ใช่เป็นบริษัททัวร์นะคะ เป็นกรุ๊ปบุญที่เขาเอ่อพากันท่องเที่ยวแล้วก็ไปทำบุญกันอยู่แล้วอะค่ะ แต่เขามีจ้างไกด์ท้องถิ่นนะคะ ประจำรถแล้วก็นำทางไปที่ต่างๆในพม่าค่ะ ผ่านด่านตรวจก็ง่ายนะคะ เอกสารมีพร้อมก็ไม่ไม่ถามอะไรเลยค่ะ ก็มีแค่ใบประกันสุขภาพหรือประกันชีวิตเป็นกฎของเขาอะนะคะ เอ่อ แล้วก็เดินมารับกระเป๋าก็เร็วมากค่ะ โหลดมาถึงก่อนเราอีกนะคะ ก่อนที่เราจะผ่านตม.อีกนะคะ
เมื่อกี้เขาบอกว่ามีมีพี่น้องคนหนึ่งอาจจะได้แบงค์ย่อยใช่ไหมคะ
ไกด์เราเป็นคนพม่านะคะ ก็สามารถพูดไทยได้ชัดเจนดีค่ะ ตามทางก็มีวัดย่อยๆอยู่นะคะ เขาก็มีพวกเจดีย์จำลองนี่เป็นเรื่องปกติของเขานะคะ การขับรถของเขาอยู่เลนขวานะคะ คนขับนั่งทางซ้ายนะคะ ก็ตรงข้ามกับบ้านเรานะคะไกด์บอกว่ามันดาเลย์น้ำท่วม ทำให้เราต้องเปลี่ยนเส้นทางวิ่งผ่านไปทางเนปิดอว์ ทำให้เราต้องนั่งรถบัสยาวนานขึ้น รู้สึกจะประมาณ หก ชั่วโมงนะคะ ลืมบอกไปว่าเรากำลังนั่งรถบัสจากสนามบินย่างกุ้งไปพระธาตุอินแขวนเลยนะคะ ซึ่งพระธาตุอินแขวนเนี่ยจะอยู่ไปทางทิศตะวันออกของสนามนะคะ ก็ต้องขับไปอีก ปกติคือ สี่ ชั่วโมง แต่ว่านี่เขาบอกว่าวิ่งอ้อมมันเลยเพิ่มชั่วโมงเป็น
ฝรั่งเขาเข้ามายื่นเลยนะคะ ลงไปเนี่ย
หก ชั่วโมง
ได้แต่เลยนะคะ แล้วก็มีอย่างหนึ่งทองของเราเนี่ยทองเปลวนี่นะคะ เราไปติดทองนี่นะคะ ไม่ใช่ทองจริงนะนะคะ มันจะได้บินออกมาเลยปิวออกมาเลยค่ะ ไม่ติดเลยนะคะ นี่ค่ะเป็นน้ำสตองนะคะ ทางอันนี้เป็นสะพานใหม่ทางโน้นเป็นสะพานเก่าเลยนะคะ แต่ว่าทุกคนจะรู้ไหมคะ เพราะว่าพระนเรศวรยืมเปินของพม่าตายเนี่ย แต่ที่นี่อ่ะไม่มีเนี่ยกว้างกว่าขนาดนี้ เออ เป็นไปได้หรือเปล่าเนี่ยต้องคิดเอาเนาะ คิดเอาอันนี้เราอยู่ใและฝั่งหงสาวดี ตอนนี้เราเลยเข้ามา เมืองมอญนะคะ อ่า นี่เข้าไปนี่สุด อันนี้เข้าไปเมืองมอญแล้วนะคะ อันนี้ยังอยู่แค่หงสาวดีอยู่ มันรู้ทุกอย่างทุกชนิดเลย มันรู้หมดเลยนะคะ แต่เขาไม่พูด
ไกด์เขาจะเตรียมเงินจาร์ดให้เราแลกอยู่บนรถบัสนะคะ ก็อัตราแลกเปลี่ยน หนึ่งพัน บาทได้ เจ็ดหมื่นห้าพัน จาร์ด ซึ่งเขาจะทำเป็นซองสีน้ำตาลพร้อมให้แลกทันทีนะคะ แต่ถ้าเราจะแลกย่อยไปก่อนนั้น เขาก็จะบอก เออ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เอ่อ เน้นก็อาศัยแลกกับเพื่อนๆรวมๆกันก็ได้ค่ะ ไม่ต้องแลกทั้งพันหนึ่งก็ได้นะคะ เนื่องจากต้องนั่งรถกันหลายชั่วโมง เขาก็เลยแวะให้ เอ่อ พักร้าน ซื้อขนมซื้อน้ำดื่มได้นะคะ ซึ่งของก็ไม่แพงอะนะคะ ขนมก็ สิบยี่สิบ บาทนะคะ เอ่อ เน็ต ซิมเน็ตนะคะ ก็ไกด์ก็ขาย สามร้อย บาท เขาบอกว่าจริงๆเป็นซิม เป็นเน็ตที่ใช้ได้เป็นเดือน แต่ว่าเรามากันแค่ สาม วันก็มีราคาเดียวนี่แหละค่ะ ไกด์เล่าว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่ดินเป็นสีแดง เขาปลูกข้าวไม่ได้นะคะ เขาจะปลูกได้แค่ส้มโอ มะม่วงหิมพานต์ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะเห็นตลอดทางก็จะขายส้มโอ เยอะนะคะ แต่ส้มโอเขาก็ลูกเล็กกว่าประเทศไทยนะคะ แล้วก็ กลีบมันก็จะเล็กๆอ่ะ แต่ก็มีความหวานระดับหนึ่งอะค่ะ แล้วก็ลูกเล็กๆก็ขาย ยี่สิบ บาท แบงค์ หนึ่งพัน จาร์ดเท่ากับ สิบสาม บาท แต่ถ้าพวกโค้กกระป๋องอ่ะ เขาคิด สี่พัน จาร์ด ก็ประมาณเกือบห้า ห้าสิบ บาท แต่ถ้าน้ำเปล่าไม่ต้องซื้อนะคะ บนบัสเนี่ยเขาแจกให้ตลอดนะคะ เรามากัน หก บัสนะคะ อันนี้กลุ่มของเราทั้งหมดเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะ เราถึงที่หมู่บ้านตรงนี้เขาจะ ต้องจอดรถบัสไว้ที่นี่นะคะ แล้วเราก็จะต้องขึ้นรถ บรรทุก เอ่อ ของคนที่นี่เขาจะต้องพาขึ้นไป ไกด์บอกว่ามันต้องผ่านทั้งหมด เก้า ภูเขา นะคะ ก็ ประมาณ สิบเอ็ด กิโล นะคะ ทางก็ค่อนข้าง เอ่อ ขรุขระนิดนึงอะค่ะ แล้วก็เลน เลนเล็กอะค่ะ ก็คือเราไม่สามารถเอารถขึ้นไปได้เอง หรือ หรือจะเดินไปเองไม่ได้นะคะ มันไกล แล้วก็ ทางขรุขระลำบากนะคะ ค่ารถนะคะ ถ้ามาเองก็คนละ ห้าสิบ บาท แต่ถ้าเหมาลำก็คือ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน จาร์ดค่ะ หรือแปลงเป็นเงินไทยเรทตอนนี้ก็จะประมาณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก บาทค่ะ
วัดเห็นแล้วอ่ะพระธาตุอินแขวนอ่ะ
เขามีรีสอร์ทหรือโรงแรมเนี่ยตั้งแต่ตีนเขานะคะ แต่ว่าเราเนี่ยได้โรงแรมอยู่บน บนเขาที่พระธาตุอินแขวนเลยค่ะ คณะของเราเนี่ยจะขึ้นไปไหว้พระสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิกันตั้งแต่เย็นนี้นะคะ ก็กว่าจะไปถึงข้างบนน่าจะเกือบทุ่มหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพอพรุ่งนี้เช้านะคะ เราจะตื่นกันตั้งแต่ตีสี่ตีห้ามานั่งสมาธิอีก นะคะ แล้วก็จะมีการถวายสังฆทาน ถวายผ้าไตร พอตอนสายๆนะคะ เราก็จะเช็คเอาท์และเดินทางต่อไปที่เจดีย์ชเวดากองค่ะ ที่เมืองย่างกุ้งค่ะ พระธาตุอินแขวนนี่เขาอยู่ที่จังหวัดสะเทิมนะคะ รัฐมอญนะคะ ก็คือเราวิ่งออกมาจากย่างกุ้งค่ะ พระธาตุอินแขวนนี่คนพม่าเขาเรียกว่าพระธาตุไจทิโยนะคะ ตั้งอยู่ใน อำเภอใจโท จังหวัดสะเทิม รัฐมอญค่ะ พระธาตุไจทิโยอยู่บนยอดเขา ไจทิโยค่ะ ซึ่งห่างจากนครย่างกุ้งประมาณ สองร้อยสิบ กิโลเมตรค่ะ จุดสุดท้ายหรือสถานีสุดท้ายที่รถ จะไปจอดส่งเรานะคะ เรียกว่ายาเตตองค่ะ จุดนี้คือจุดที่ รถมาถึงได้แค่นี้นะคะ เราก็ต้องเดินจากตรงนี้ไปโรงแรมค่ะ แต่มีคนรับแบกกระเป๋านะคะ คิดกระเป๋าละ ยี่สิบ บาท เขาจะเทิร์นอยู่ในตะกร้าข้างหลัง คนหนึ่งเขารับหลายกระเป๋ามากเลยค่ะ ห้าหก กระเป๋านะคะ แบกกันเก่งมากเลยนะคะ เพื่อเอาไปส่งถึงโรงแรมนะคะ เราก็เดินตามเขาไปค่ะ บางคนเดินไม่ไหวนะคะ ยอมนั่งเสลี่ยงก็เขาน่าจะคิดประมาณ สองร้อย บาทนะคะ แต่ถ้าเสลี่ยงจากโรงแรมไปพระธาตุอินแขวนนี่เขาคิด สี่ร้อย บาทนะคะ ตำนานเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับพระธาตุอินแขวนมีอยู่ว่า มีฤาษีสองพี่น้องบำเพ็ญเพียรและได้ครอบครองพระเกศาธาตุคนละหนึ่งเส้น แล้วแยกกันไปบำเพ็ญเพียรอยู่บนยอดเขา โดยตกลงกันว่าทุกหัวค่ำจะต้องส่งสัญญาณไฟให้รู้ว่ายังมีชีวิตอยู่ แต่ต่อมาวันหนึ่ง ฤาษีผู้พี่ไม่รับสัญญาณไฟจากน้อง จึงเดินทางไปหาน้องและพบว่าน้องนั้นเสียชีวิต ฤาษีผู้พี่จึงนำพระเกศาธาตุของน้องมารวมไว้กับของตน แล้วเก็บไว้ที่มวยผม กลับไปบำเพ็ญเพียรที่เดิม แล้วก็คิดขึ้นมาได้ว่า ถ้าหากตนนั้นเสียชีวิต พระเกศาธาตุนั้นควรจะต้องอยู่ในที่ที่เหมาะสม จึงอธิษฐานกับพระอินทร์ให้หาสถานที่ที่เก็บ พระเกศาธาตุของพระพุทธเจ้าไว้ที่สูงที่สุด พระอินทร์จึงเนรมิตก้อนหินมาจากทะเลลึกแล้วก็มาแขวนไว้บนเขานี้ค่ะ โดยก้อนหินและฐานหินเป็นอิสระจากกันค่ะ ลอยกลางอากาศขนาดไก่สามารถเดินลอดได้ ต่อมาก็ เตี้ยลดลงเหลือนกพิราบเดินลอดได้ แล้วก็เตี้ยลงมาอีกจนถึงกระทั่งนกกระจอกลอดได้ จนปัจจุบันเหลือเพียงแค่เส้นด้ายลอดได้ เพราะเขาบอกว่ามนุษย์มีการทำบาปมากขึ้น หินนั้นก็เลย ลดเตี้ยลงลดต่ำลง เขามีความเชื่อว่าการได้มานมัสการพระธาตุอินแขวน ก็เหมือนกับได้นมัสการต่อหน้าพระเกศแก้วจุฬามณีบนสวงสวรรค์ อากาศบนนี้เย็นสบายนะคะ น่าจะประมาณแค่ไม่เกิน ยี่สิบ องศาค่ะ แล้วก็ไม่มีฝนตกนะคะ ผู้ชายสามารถเดินเข้าไปติดแผ่นทองที่องค์พระธาตุได้นะคะ แต่ผู้หญิงไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปในองค์พระธาตุนะคะ และแผ่นทองนั้นต้องเป็นทองแท้นะคะ ถ้าไม่ใช่ทองแท้จะแปะไม่ติดค่ะ ก้อนหินพระธาตุนะคะ ตั้งอยู่บนแท่นหินธรรมชาติที่ดูเหมือนเป็นฐานของพระธาตุนะคะ แล้วก็ตั้งอยู่บนระนาบที่เอียง และบริเวณที่สัมผัสก็มีขนาดเล็กมากนะคะ ก้อนหินและฐานหินนั้นเป็นอิสระจากกันนะคะบนนี้เขาเปิดทั้งคืนนะคะ ใครอยากจะนั่งสมาธิข้ามวันข้ามคืนก็สามารถนั่งได้นะคะหัวหน้าคณะเขานิมนต์เจ้าอาวาสพระ เอ่อย่างกุ้งนะคะ มาสวดนะคะ แล้วก็มาแตะจักระหน้าผากค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ คืนนี้ก็คงจบเพียงแค่นี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันตอนเช้ามืดค่ะ